สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กูรูก็มาดายหญ้าตามในสวนนะ ฝนตกครั้งหนึ่ง หญ้าก็ขึ้นเต็มเลยนะคะพี่น้อง กูรูก็เลยมาดายหญ้าตรงนี้เนาะ ร้อนมากมากวันนี้ หลังจากที่ฝนตกวันนั้นเนาะ ตั้งแต่นั้นมามันก็ไม่ตกค่ะ มันก็ข้ามไปข้ามมาเนาะ กูรูก็ มาดายหญ้าเพราะหญ้ามันก็ขึ้นรกเลยนะคะพี่น้องจ๋า จะพาชมมะม่วงเนาะ อันนี้คือ มะม่วง รุ่นสองเนาะ เป็นมะม่วง โชคอนันต์หรือว่าสามฤดูเนาะพี่น้องจ๋า มันก็มีมาให้กูรูได้กินนะคะ เขียวเสวยอะไรพวกนั้นหมดไปแล้วก็เหลือมะม่วง นี่แหละค่ะ สามฤดูหรือว่าโชคอนันต์นะคะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ กูรูก็อยู่ใต้ต้นมะม่วงนะคะ อยู่ร่มมะม่วงนี่นะคะ <laughs> พี่น้อง มันร้อนเกินเนาะ อากาศร้อนมากๆ อันนี้ก็บ่ายโมงจะบ่ายสองโมงแล้วละมั้ง กูรูก็ยัง ไม่ขึ้นบ้านเนาะ ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงนะพี่น้องจ๋า พาชมมะม่วงสามฤดูก่อนนะคะ มันก็จะมีอยู่สองต้นเนาะที่มันออกมาให้เรากิน รอบสองนะคะ ตรงนู้นอีกต้นหนึ่ง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ บุญรักษาทุกครอบครัวค่ะ อุทัยเทวีก็มีเยอะนะคะพี่น้อง อุทัยเทวีอยู่ตรงนั้นค่ะ นั่นค่ะ แดดร้อนๆนะกระโดดแล้ว